ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เลิกกันแล้ว รักล่มอีกคู่ นางเอกดังเลิกแฟนดารา ขอลดสถานะ เหลือแค่พี่น้อง หลังจากเลื่อนสถานะจากพี่ชายที่สนิท มาเป็นคนรู้ใจได้ไม่นาน ล่าสุดก็มีข่าวช็อกแฟนๆ เมื่อนางเอกสาวชิงชิง คลิษฐา ออกมายอมรับตรงๆกับรายการบันเทิงไทยรัฐว่า ลดสถานะนักแสดงหนุ่มนัทอติรุธแล้ว โดยชิงชิงเผยว่าตอนนี้กลับมาใช้สถานะโสด ไม่ได้คุยกับนัทในสถานะแฟนมาพักใหญ่แล้ว ขอลดสถานะกลับไปใช้คำว่าเพื่อน และพี่น้องเหมือนเดิม สถานะตอนนี้โสดค่ะ ไม่ได้แฮปปี้เท่าไหร่ แต่ก็โอเคขึ้นแล้ว วันนี้ก็ยังเป็นพี่น้องที่ยังติดต่อกันอยู่ ยังมีคุยคุยกันบ้าง สถานะหัวใจก็ไม่ได้ปิด ไม่ได้เปิด ถ้ามีเข้ามาก็โอเค แต่ตอนนี้เร่งทำงานค่ะ เร่งปิดกล้องละครเรื่อง คุ้งเสน่หาอยู่ค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ